คลิปนี้จะพาทุกท่านมาชมมุมสวยๆ ที่วัดพระสี่อิริยาบถ เมืองประวัติศาสตร์มรดกโลกกำแพงเพชรครับ โดยที่ จุดเด่นของวัดพระสี่อิริยาบถจะอยู่ในส่วนของ มณฑปพระสี่อิริยาบถ เดี๋ยวเราจะเดินหามุมสวยๆไป รอบๆนะครับ ในการวางตำแหน่งแนวแกน ของโบราณสถานจะวางในแนวตะวันออกตะวันตก โดยที่มี พระพุทธรูป ปางประธานอภัย จะอยู่ในทิศตะวันตก เมื่อมาตอนเช้าก็จะมีมุมนี้ที่มี กรอบของต้นไม้นะครับ เรียกว่าเป็นการเพิ่มเฟรมให้กับภาพด้วย กรอบต้นไม้ เดี๋ยวเราเดินมาเฉียงมาด้านข้างอีกนิดนึงครับ ก็จะมีเฟรมที่สองนะครับ อันนี้คือเฟรมใหญ่ วัดพระสี่อิริยาบถเดิมก็ชื่อวัดพระ อิริยาบถสี่นะครับ โดยที่ชื่อที่ชาวบ้านเรียกสมัยก่อนก็จะเรียกว่าพระยืน วัดพระยืน เนื่องจากการพบครั้งแรกก็จะ พบมองเห็นชัดเจนโดดเด่นในส่วนของ พระยืน มุมนี้ก็เป็นอีกกรอบหนึ่งครับที่เพิ่มเฟรมให้กับภาพนะครับ ในขณะที่ บางมุมนะครับในการถ่ายภาพก็ จะเป็นมุมที่ ถ่ายจากระดับพื้นดินขึ้นมา ครับเป็นเหมือนมีเส้นนำสายตาจาก ประตูทางเข้ากำแพงแก้วส่วนนี้นะครับ เมื่อเดินมาทาง ทิศใต้ครับ ก็จะเห็น มณฑปพระสี่อิริยาบถที่โดดเด่นจากแสงตอนเช้านะครับ ที่สอง โดยที่มีเจดีย์ราย เรียงรายอยู่โดยรอบ ที่เราเห็นฐานด้านหน้านี้ จะเป็นฐานของเจดีย์รายนะครับ ก็พาชมมุมสวยๆ เผื่อท่านมาในช่วงเวลาเช้าๆ ที่วัดพระสี่อิริยาบถนะครับ ทางด้านทิศใต้ของมณฑป พระสี่อิริยาบถจะเป็น พระพุทธรูปปางมารวิชัย ถ้าเป็นมุมสวยก็ถ้าอยู่ใกล้ก็จะเป็นมุมผ่านประตูช่วงนี้นะครับ ประตูทางเข้ากำแพงแก้ว เป็นเหมือนมี ศิลาแลงนำสายตาเข้าไป เห็นความเปรียบเทียบนะครับ เห็นการเปรียบเทียบความเปรียบต่างของ ความตื้นลึกครับของมิติ ครับ นี่คือด้านที่สองด้านทิศใต้นะครับ พระพุทธรูปปางมารวิชัย มีมุมสวยอีกมุมหนึ่งของ พระพุทธรูปปางมารวิชัยก็คือ ในส่วนของเสาที่อยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็มีต้นไม้ แทรกตรงกลางตรงนี้ครับเปรียบเทียบให้เห็นมิติมุมนี้นะครับ ก็เป็นมุมสวยอีกมุมหนึ่งถ้ามีเลนส์ที่กว้างขึ้นก็จะยิ่ง ได้ภาพที่สวยงามนะครับ เดิมที่นี่ก็เป็น มณฑป และหลังคาคลุมนะครับ ก็จะต้องเข้ามาในอาคารถึงจะมองเห็น องค์พระพุทธรูปนะครับ มุมนี้มาฝากท่าน ปางมารวิชัยในฝั่ง ทิศใต้นะครับ ใส่กรอบสักนิดหนึ่งครับให้เห็นภาพมุมนี้ ถ้าถ่ายภาพจากมุมติดพื้นดินนะครับ จะเห็นมีโกลนศิลาแลงที่เป็นองค์พระพุทธรูป นั่งนะครับประทับนั่งอยู่ด้านหน้า เหลือเฉพาะส่วนหน้าตักด้านหน้าใกล้ๆนี้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนมีสองมิติก็คือพระพุทธรูปเล็กด้านหน้ากับพระพุทธรูปปางมารวิชัยด้านบน ครับ เป็นอีกมุมของฝั่งนี้นะครับ มาด้านทิศตะวันออกจะเป็นพระพุทธรูป ปางลีลาครับ เมื่อเรานำส่วนของ ฐานเขียงของเจดีย์รายมาประกอบเป็นส่วนหน้าส่วนนี้ครับ ก็จะเป็นลักษณะมิติ ให้เห็นให้เห็นความโดดเด่นขึ้นนะครับ ในส่วนของพระพุทธรูปลีลาที่อยู่ ตรงกลางครับ ถ้ามีเลนส์มุมกว้าง เห็นต้นไม้ด้านบนก็จะยิ่งสวยงามนะครับ สำหรับ พระพุทธรูป ลีลานะครับ เป็นท่าเดินนั่นเองนะครับ ที่วัดพระศรีอิริยาบถก็จะมียืนนั่งเดิน นอนนะครับ ฝั่งนี้เป็นพระพุทธลีลา ก็ยังหลงเหลือร่องรอยในมุมสวยๆก็จะเป็นเรื่องของ มีเสามีต้นไม้ประกอบครับ ถ้าท่านมีเลนส์มุมกว้างมากขึ้นก็จะ มีส่วนของต้นไม้เข้ามาประกอบด้วยนะครับ พระพุทธรูปที่โดดเด่นของอาณาจักรสุโขทัยครับ ที่เป็นพระพุทธลีลานะครับ เปรียบเสมือนการเสด็จลงมาจากสวงสวรรค์ ขององค์พระพุทธเจ้านะครับ ถ้าไปที่เมืองสุโขทัยก็จะ เห็นชัดเจนขึ้นนะครับ พระพุทธลีลา ที่นี่คือวัดพระศรีอิริยาบถ เมืองมรดกโลกกำแพงเพชรนะครับ อีกมุมหนึ่งที่มีความสวยงามครับ แล้วก็สื่อให้เห็นถึง อดีตที่เคยเป็นหลังคาคลุมสูงใหญ่นะครับ มุมนี้เราจะเห็นส่วนของเสา ที่อยู่ด้านหน้าพระพุทธลีลา แล้วก็มณฑปที่องค์พระพุทธรูป ทั้งสี่อิริยาบถหันหลังชนเข้าไปด้านในนะครับ ส่วน ที่สี่ที่อยู่ทางทิศเหนือ เป็นพระพุทธไสยาสน์ครับ พระไสยาสน์หรือพระนอน ก็จะไม่หลงเหลือร่องรอยมากนักนะครับ อยู่ทางทิศเหนือ มุมสวยก็จะเป็นฝั่งที่เป็นประตู ครับ เพื่อมองเข้าไป ยังองค์พระพุทธไสยาสน์มุมนี้นะครับ ประตูที่เข้ากำแพงแก้ว เมื่อเปรียบเทียบตำแหน่งกับวัดเชตุพนที่เป็นโบราณสถานที่เมืองสุโขทัย จะมีการสลับตำแหน่งในส่วนของ พระพุทธรูปปางมารวิชัยกับพระพุทธรูปพระพระไสยาสน์ทิศเหนือกับทิศใต้นะครับ สลับตำแหน่งกัน ที่กำแพงเพชรจะเป็นพระนอนอยู่ฝั่งทิศเหนือ พระพุทธรูปนั่งปางมารวิชัยอยู่ฝั่งทิศใต้ แต่ถ้าเป็นวัดเชตุพนที่สุโขทัย จะสลับด้านกันนะครับ ก็ให้ข้อมูลไว้เปรียบเทียบเผื่อเพื่อนสมาชิกเที่ยวสองวัดเปรียบเทียบกันนะครับ มุมสวยงามอีกมุมหนึ่ง เมื่อเดินเข้ามาด้านในก็คือมุมเปรียบเทียบที่มีเสา เทียบกับองค์ พระพุทธรูปปางประธานอภัยนะครับ พระพุทธรูปยืนมุมนี้นะครับ มองไปทางซ้ายก็จะเห็นต้นไม้ส่วนที่อยู่ในพื้นที่ของวิหาร มีมุมสวยมุมหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกับเจดีย์ประจำมุม ที่ฐานอยู่ติดกับ ส่วนของฐานไพทีของวิหารนะครับ มุมนี้มี ต้นไม้อยู่ตรงกลางพอดี ครับมุมนี้ก็จะเป็นมุมสวยอีกมุมหนึ่ง ซ้ายมือนี้เป็น ส่วนที่เป็น เจดีย์ประจำมุมนะครับที่เป็นแบบ มณฑปครับ มณฑป ทรงปราสาทยอดนะครับ ก็คือเจาะช่องเข้าไปด้านใน โดยที่ ด้านบนจะมี องค์เจดีย์อีกชั้นหนึ่งนะครับ กับส่วนนี้ครับที่เทียบเคียงให้ชมนะครับ เจดีย์ประจำมุมจะเป็น แบบ มณฑปปราสาทยอดนะครับก็คือ ด้านบนจะเป็น เจดีย์ด้านล่างจะ ช่วงเรือนธาตุจะเป็น ส่วนที่เป็นมณฑปก็คือ เจาะช่องลึกเข้าไปจนถึงแกนกลางข้างใน นะครับ ก็เป็นมุมสวยงามอีกมุมหนึ่งที่ นำมาฝากนะครับ ถ้าจะสวยก็เดินออกมามุมนี้แล้วก็เปรียบเทียบ ครับ เพื่อเปรียบเทียบมุมนี้ มีทั้งต้นไม้มีทั้ง พระพุทธลีลา แล้วก็เจดีย์ประจำมุมนะครับ สำหรับท่านที่มีเลนส์มุมกว้างมากๆนะครับ เมื่อเข้ามายืน อยู่ใกล้ๆกับฐานเขียง ครับที่ประดิษฐานพระพุทธลีลา จะได้มุมนี้ครับเราจะเห็นผนังนั้นโค้งนะครับ ถ้าเรามีเลนส์วายถ่ายภาพก็จะยิ่งได้มิติที่สวยงาม ของพระพุทธลีลาในมุมนี้นะครับ นอกจากเราจะชม มุมใกล้ๆแล้วนะครับ มุมมองจากระยะไกลก็ยัง น่าสนใจ ครับ ยิ่งเราได้ มองเข้าไปจากระยะที่ไกลก็จะเป็น เหมือน เราได้เห็นความโดดเด่นของ มณฑปพระศรีอิริยาบถซึ่งทำหน้าที่เป็น ประธานหลักของวัดนะครับก็คือปกติก็จะเป็นเจดีย์ประธาน ครับแต่สำหรับที่นี่ จะเป็นมณฑปพระศรีอิริยาบถเป็นประธานหลักของวัดแล้วก็มีวิหารตั้งอยู่ ทางฝั่งทิศตะวันออกครับนี่คือการมองมุมมองจากระยะไกล ในส่วนของวิหารรายเองนะครับ หรือว่าวิหารหลัง ย่อยๆที่อยู่รอบๆก็มีมุมมองที่มีต้นไม้เข้ามา มีส่วนร่วมเป็นกรอบให้กับภาพ ก็เป็นโบราณสถานที่มี ความร่มรื่นนะครับมีต้นไม้เข้ามาประกอบด้วย ครับนี่ก็เป็นวิหารอีกหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ด้านหลัง ในอดีตมุมแบบนี้เราจะ มองไม่เห็นนะครับ เพราะว่า พระศรีอิริยาบถจะอยู่ใน อาคารปิดนะครับ มีหลังคาคลุม การจะมองเห็นองค์พระพุทธรูปได้ จะต้องเข้าไปด้านใน ครับ ก็ให้ท่านได้ชม มุมสวยที่เดินจากระยะไกลมา จากทางทิศตะวันตกมานะครับ จะมีกรอบต้นไม้มุมนี้สวยงามครับ ยิ่งเป็นฤดูที่ใบไม้เปลี่ยนสีไปนะครับ ก็จะยิ่งได้ความสวยงามแตกต่างออกไป กรณีจะนำ เจดีย์ลายนะครับที่เป็นทรง มณฑปยอด เจดีย์มุมนี้นะครับ มาประกอบเราก็จะได้มุมแบบนี้ ครับก็คือ ช่วยสร้างมิตินะครับ ความลึก ระยะใกล้ระยะไกล ประกอบกันมุมนี้นะครับ มุมทางด้านทิศเหนือ ถ้าเรามองจากระยะไกลจะเป็นเหมือน ว่าเดิมนั้น เป็น พระพุทธรูปนั่งนะครับหรือปางมารวิชัย แต่เมื่อ เราเข้ามาใกล้ๆครับมาดูในรายละเอียดจะเป็น พระพุทธไสยญาตินะครับ ก็มุมนี้ให้ชมจากมุมไกลที่เดินเข้ามาสักครู่ครับ ทางด้านทิศเหนือนะครับ กับและทั้งหมดนี่คือบางส่วนของมุมสวยที่ นำมาฝากนะครับ โดยเชื่อมั่นว่าถ้าเพื่อนสมาชิกมา ชมด้วยตัวท่านเองท่านก็จะ มีมุมสวยของท่านเฉพาะนะครับ คลิปนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นสำหรับ การวางแผนเดินทางผ่านมาทางจังหวัดกำแพงเพชร ก็แวะชมโบราณสถาน มรดกโลกของเมืองกำแพงเพชรนะครับ วัดพระสี่อิริยาบถ ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเมื่อ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ วัดที่อยู่ใกล้ๆกันที่เป็นวัดที่มีชื่อเสียงนะครับก็จะมี วัดพระนอนที่มีศิลาแลงใหญ่ เสา สิบสอง ต้น หนักต้นละ สิบสอง ตันนะครับ อยู่ทางด้านทิศใต้เดินไปไม่ไกล ส่วนทางด้านทิศเหนือจะเป็นวัด ที่ชื่อว่าโบราณสถานวัดสิงห์ ก็เป็นวัดที่มีความน่าสนใจอีกวัดที่อยู่ใกล้ๆกัน ครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านมา เที่ยวชมโบราณสถาน เมืองกำแพงเพชร ที่อยู่ในช่วงรอยต่ออยุธยาตอนกลาง แล้วก็เลยจากสุโขทัยตอนปลายมาแล้วนะครับ แล้วพบกันเรื่อยๆกับการแนะนำโบราณสถานในมิติอันหลากหลาย ทั้งเรื่องราวโบราณสถานทั้งเรื่องการถ่ายภาพ มุมมองศิลปะต่างๆครับ